เทศบาลวัดลุ่ม มหาชัยชุมพล มุ่งเจตจำนง สร้างสรรค์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมโรงเรียนของผม ที่เป็นพื้นที่ต้นแบบโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School
และโรงเรียนต้นแบบด้านการจัดการขยะและขยะพลาสติกค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
องค์กษัตริย์ศาสนา แห่งชนชาวไทย รวมใจกัน
โรงเรียนเทศบาลวัดลุ่ม มหาชัยชุมพล ตั้งอยู่เลขที่ 19/1 ถนนตากสินมหาราช ตำบลท่าประดู่ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง
เป็นโรงเรียนที่มีพื้นที่4ไร่เศษ อยู่ใจกลางเมืองระยอง มีชุมชน วัด และตลาดล้อมรอบ ปัจจุบันมีนักเรียนอยู่ 800 กว่าคน มีครูบุคลากรทั้งหมด 61 คน
ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวทันกมล ปานนาที ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัยชุมพล
การจัดการด้านสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีการดำเนินงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2515 โดยเริ่มจากกิจกรรม 5 ส และปีพุทธศักราช 2517 โรงเรียนได้เริ่มเข้าโครงการโรงเรียนปลอดขยะหรือ Zero Waste School
โรงเรียนมีนโยบายเพื่อเป็นโรงเรียนปลอดขยะได้แก่ ลดขยะจากต้นทาง โดยไม่จำหน่ายน้ำดื่ม ลดปริมาณขวดน้ำพลาสติก เน้นการใช้ซ้ำ ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ใช้จาน ชาม ถ้วย ที่สามารถล้างและนำกลับมาใช้ใหม่ได้
ครูบุคลากรและนักเรียนทุกคนคัดแยกขยะ พร้อมทั้งขยายผลไปที่บ้านได้ ขยะรีไซเคิลนำมาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่า และสร้างความยั่งยืน
ขยะอินทรีย์นำมาผลิตปุ๋ยหมักอินทรีย์ น้ำหมักชีวภาพ เพื่อใช้ในโรงเรียนและจำหน่ายแจกจ่ายไปยังชุมชน
มีการจัดทำหลักสูตรการเรียนการสอนที่บูรณาการ โรงเรียนปลอดขยะในทุกระดับชั้น และทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีระบบการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ ได้แก่ ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป และขยะอันตราย โดยยึดหลัก 3RS ได้แก่ Reduce Reuse Recycle ผ่านฐานการเรียนรู้ทั้ง 7 ฐาน ได้แก่
ฐานคัดแยกขยะเป็นฐานที่ให้ความรู้กับนักเรียนในการคัดแยกขยะให้ถูกวิธี ซึ่งประกอบด้วย ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป และขยะอันตราย
ฐานขยะอินทรีย์ ฐานนี้เป็นฐานการเรียนรู้ที่นำขยะอินทรีย์มาทำน้ำหมักและปุ๋ยหมักอินทรีย์ เพื่อใช้ในการทำความสะอาดพื้น ห้องน้ำ และใช้บนสวนผักลอยฟ้า
ฐานขยะรีไซเคิลเป็นฐานที่ให้ทั้งความรู้และจุดรองรับขยะรีไซเคิลประเภทขวดน้ำพลาสติก กระดาษ ลัง เพื่อนำไปจำหน่ายเสริมสร้างรายได้ บางส่วนสามารถนำไปประดิษฐ์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งของได้
ฐานน้ำดื่มสะอาด ฐานนี้เป็นจุดที่ให้นักเรียนนำแก้วน้ำหรือกระบอกน้ำส่วนตัวมารับน้ำดื่ม เพื่อลดปริมาณขวดน้ำพลาสติก และลดค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำของนักเรียนได้
ฐานขยะทั่วไปเป็นฐานที่ให้ความรู้ความเข้าใจถึงผลกระทบของขยะทั่วไปที่ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ดังนั้นการตระหนักถึงการคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้ง เป็นการช่วยลดขยะทั่วไปตั้งแต่ต้นทาง และเป็นการช่วยลดปริมาณขยะและช่วยสิ่งแวดล้อมที่ดี
ฐานรักโลก ฐานนี้เป็นฐานการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม และการจัดการขยะพลาสติก ประเภทถุงนม นักเรียนจะได้มีส่วนร่วมตั้งแต่การตัด การล้าง และการจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้
ฐานสวนผักลอยฟ้า เป็นฐานการเรียนรู้ทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง ตั้งแต่การปลูก การดูแล และการเก็บเกี่ยว การนำไปจำหน่าย และการนำไปปรุงอาหาร โดยนักเรียนรับผิดชอบแปลงผักหนึ่งแปลงต่อห้องเรียน การปลูกผักแต่ละชนิดจะสอดคล้องกับการบูรณาการในหลักสูตรของโรงเรียน เพื่อจะได้ความหลากหลายของผักแต่ละชนิดที่ปลูกทำให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด การลงมือปฏิบัติ และสามารถต่อยอดในการสร้างอาชีพสร้างรายได้
นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกโรงเรียน เช่น กิจกรรมเดินรณรงค์คัดแยกและรับบริจาคขยะรีไซเคิลจากชุมชน กิจกรรมจิตอาสาเก็บขยะชายหาดร่วมกับหน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อม กิจกรรมอถรอาสาสมัครรักสิ่งแวดล้อมร่วมกับเทศบาลนครระยอง กิจกรรมที่ร่วมกับองค์กรภาครัฐและเอกชน อาทิ เช่น โครงการระยอง Less Waste โครงการอาสาสมัครรักโลก รวมถึงการเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ร่วมกับหน่วยงานเอกชนภายใต้โครงการระยอง Less Waste ให้กับโรงเรียนสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดระยองเขต 1 และเขต 2 อีกทั้งโรงเรียนยังเป็นแหล่งเรียนรู้และต้อนรับคณะศึกษาดูงาน โครงการโรงเรียนปลอดขยะ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานของคณะศึกษาดูงาน ตลอดระยะเวลา 10 ปี ของการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย อาทิ เช่น
ปี 2557 ผ่านเข้ารอบที่ 1 โครงการประกวดโรงเรียนปลอดขยะ ปี 2519 รางวัลชมเชยโครงการประกวดโรงเรียนปลอดขยะ
ปี 2561 ผ่านเข้ารอบที่ 1 โครงการประกวดโรงเรียนปลอดขยะ ปี 2562 รางวัลชนะเลิศ โครงการประกวดโรงเรียนสะอาด สิ่งแวดล้อมน่าอยู่จังหวัดระยอง
ปี 2564 รางวัลชมเชย โครงการประกวดโรงเรียนปลอดขยะ และปี 2565 รางวัลพื้นที่ต้นแบบโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School และโรงเรียนต้นแบบด้านการจัดการขยะและขยะพลาสติกค่ะ
โรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมุ่งปลอดขยะ ลดเลิกละ เสริมสร้างจิต คิดสร้างสรรค์ ร่วมทุกฝ่ายส่งเสริมช่วยเหลือกัน ขยะพันธุ์ลดลงจงทำดี สำนึกดีมีวินัยใส่ใจขยะ มีมานะแยกขยะจะสุขี ใช้ถุงผ้ากระบอกน้ำจำให้ดี เพียงเท่านี้โลกเราก็สวยงาม